สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Dregon Quest ภาค 3 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 3 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Dregon Quest ภาค 3 เควสพิศวงราชันมังกรผงาด นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Tak Oda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูก็ได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ว เว็บการ์ตูนนะ เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูน MANGA PDF มันเป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ ถ้าใคร อยากหาอะไรอ่านนะ หรือ เน็ตหมด ตังเราแบบ มีใช้ โดยไม่ เพียงพอ ผมแนะนำว่า หาการ์ตูนมาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่านเล่นๆหรอกถ้าเราอ่านแล้วเราคิดไปกับการ์ตูนนั้นนะ ฝึกไว้ฝึกไว้ ขอดูของกันนะ อันนี้อะไรไม่รู้เก็บดีกว่า อ๋อ นี่เป็นหนังสือ2อัน มันเก็บไว้ตัวที่3ดีกว่านะ ดูก่อนนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แผนที่เหรอ ไม่รู้นะ โอเค เราจะไปขึ้นเรือ สปีดเดินเร็วๆ นี่ มันเป็นอย่างนี้นะ เห็นป่ะ ผมจะแล่นเรือไป ผมไม่เดินไปหรอก เดินไปเมื่อย ถามว่า เฮ้ย ถ้าจะเดินก็ได้ ก็เดินก็ได้ แต่ผมไม่เดิน ผมเวล จนจะเวล99แล้ว เจ็บจังเลย มันก็ตีแรงนะ พูดถึงอ่ะ โอเค ไปต่อ แล่นไป แล่นไปเลย นี่เราเข้าตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะ มันเคยเป็นเมืองตรงนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่า เกมภาค3เนี่ย มันเป็นก่อนหรือหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้ามาเราไม่ได้คุยกับคนหรอก ของก็เต็มไปหมด มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีถั่วมั้ง ใช้ได้ไหม ใช้ก็ไม่ได้ เก็บ เก็บ เก็บลงถัง เก็บอันนี้ไปด้วยเลย อะไรก็ไม่รู้ ยาอีกเก็บไปเลย เพราะจริงๆยามัน แทบจะไม่ใช้แล้วอะมันเพิ่มเทีย30ก็จริงอะ มันไว้แก้การตายไง แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้แล้ว โอเค เราจะไปตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ลงมา เดินจาก หีบอะมันเปิดแล้วไม่มีอะไร แต่ถ้าเปิดตรงเนี้ย เขาจะ เก็บพินได้นะ พิน ที่เมืองเนี้ย มันเรียกหมู่บ้าน แต่จริงๆภาค1ภาค2เป็นเมืองกับหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ย ว้าว อันนี้ต้องเก็บเลย เก็บเลย โอเค อันนี้ไม่เปลี่ยนก็ได้อะ พระเอกถือไว้พิน ออกเลย ขึ้นเรือต่อ ตามที่ ไอเมืองไม่ใช่ด่าน เมืองต่อไปก็อยู่ตรงกลางด้านซ้ายมือเนี่ยแหละ แล่นเรือลงมา แล่นลงมาเลย นี่ เห็นป่ะ มันผ่านมาแล้ว เราจะมาตรงแถวเนี้ย คือมัน ขยายแผนที่ซูมไม่ได้ไง แต่มีให้ดูก็บุญแล้ว <laughs> นี่เราก็แล่นเข้ามา ใช่ป่าวะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าใช่นะ ผิดยากผิดยาก ต้องลงไปอีกนะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้นะ เราเห็นทรายไง เราก็โอเคเข้าไปเลย ในนี้เหรอ มันไม่ใช่ของที่จะใช้อะไรสักอย่าง แต่มันจะเป็นไง คือถามว่าถ้าเราไม่มีไอ้ก้อนหินก้อนเนี้ย นะ เราก็จะไม่สามารถทำ ดาบได้ เพราะนี่เป็นแบบ เป็นแร่เหล็กที่แข็งแกร่งมาก อันนี้เป็น เหรียญทอง คือบางทีผมก็ไม่อยากจะเก็บมาหรอก เพราะมันเยอะแยะเก็บไปผมก็เท่านั้นอะ แล้วผมมาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นป่ะ ตรงที่ยืนอยู่เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เห็นป่ะ ได้หินมาแล้ว เก็บหินไว้ก่อนให้แยกแล้วกัน เอาหินมานี่ ตัวที่3โอเค ไปต่อ คือมันไปต่อเหรอ ถามว่านี่ใช่ไหม คือถ้า เป็น คนเล่นคนอื่นอ่ะ เขา สอนใช้อาวุธนะ คือมันมีอะไร มีโล่ 15,000 แล้วก็ ไอ อะไร 20,000 กว่าเนี่ย เขาบอกเห็นบอกว่าอันเนี้ยเป็นโล่ บอกว่าเป็นโล่ที่ดีที่สุด นะ แต่เพิ่นตัวของผมอ่ะ ไม่ได้เอาใครมาเลย มันมีโล่ ของ อะไรอ่ะ ไอชื่ออะไร ไอ อะไรครับผู้กล้า อันนี้ต้องซื้อนะแต่จริงๆแล้วไม่อะไรเท่าไหร่หรอก แล้วนี่ก็ แรงนะเห็นป่ะ คืออันนี้เป็นอาวุธป่ะ เป็นโล่ จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่สองอันเนี้ย มันจะเป็นดาบมั้งดาบอันนึงแล้วเป็นโล่แต่ผมไม่ได้ซื้ออะไร เราไปกันต่อ เขามีให้ ห้องข้างบนตามบ้านอะไรเงี้ยเราก็ เดินหาดูว่าเจอบ้านที่ไหนมีของไหมอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้เข้านะ อยากรู้ไหมเก่งไหม ชัวร์ ชัวร์ ร้อยกว่าเอง นึกว่าเก่งเหรอ ลืมดูเลยว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยผมถึงไม่ฆ่าไง มันอย่างเงี้ยเราคือถ้า เป็นคนที่เวลมาน้อยๆและอยากมาเวลตอนท้ายนะ คือ ของ คนอื่นอ่ะเขาเล่นแล้วมาเวลแถวนี้ ก็คือไอ้ตัวปีศาจที่เป็นมือมันจะคอยเรียกศัตรูมาเรื่อยๆนะแล้วเขาก็ จะ ใช้ตัวที่มันเรียกมาเรียกเป็น ไอ้รูปปั้นสีเขียวนะมันมีสีเทา กับสีเขียว ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ใช้ตัวอื่นอ่ะ อย่าไปตีไอ้ตัวมือ นะ แค่นั้นเอง ฆ่าไปเยอะแล้วก็ รับเวลแค่นั้นเองแต่เพิ่นว่าผม เวลมัน90แล้วอะ ต่อไปก็เราก็ จะไปข้างล่างนะ เนี่ย เข้าไปก็จะเป็นเมืองที่ เหมือนที่ถ้าคนเคยเล่นภาคหนึ่ง มันจะมีโกเลมออกมาให้เรา ใช้คุย เล่นแล้วให้มันหลับแล้วเราก็ตีมันจำได้หรือเปล่า ลองหาดูใน ภาคหนึ่งในเกมที่ผมเล่นไปมีเหมือนกันนะ นี่แล้วเราก็ลงจอดตรงนี้นะ แล้วก็เดินขึ้นมา เราก็ใช้คาถาตรงนี้นะ เป็นกรรม นี่ใช้ตัวที่สองตัวอะไรก็ได้ตัวนี้ก็ได้ ตัวนักเวท นี่ ไม่เป็นไร คือสังเกตมาว่า มันไม่มี แสงเลยนะเมื่อลงมาที่เนี่ย ก็เพราะว่ามันน่าจะเป็น เมืองหลุมดำอ่ะมันก็เลยไม่มีวันสว่างอะไรอย่างเงี้ย ที่ บอสใหญ่ออกมาประกาศอะไรอย่างเงี้ย วิ่งมาตรงนี้นะ นี่ตรงนี้จะมีเหรียญนะ แล้วก็ขอเก็บด้วยนะ แล้วข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น พระราชา แต่ทางที่เรามา ในนี้หรอมีอะไรไม่มีอะไร ตรงนี้หรือเปล่า จำไม่ได้ นี่เก็บมาแล้วเราก็ เลือกทิ้งขยะหรือไม่เก็บเข้าหีบ ในนี้ มีไอ้นี่อยู่ ทางรับ ตรงนี้นี่เป็น ที่พนันนะกันพนันไม่เล่นนะ นี่เราต้องขึ้นบันได ที่นี่นะเพราะว่ามันจะมี ที่เรา จะเห็น ชั้นหนังสือถ้าเราเก็บมามันจะได้ ทุกอันเลยนะได้หนังสือ มานะครับ แต่เราไม่เก็บแล้วกันนะ เพราะผมว่ามันน่าจะได้ พระเอกแล้วก็ นักเมดแล้วก็พระแล้วก็นักปราชญ์อะไรอย่างเงี้ย ข้างในก็มีไอ้นี่นะ มี ชั้นให้เรา แอบย่องมา ยังไม่เอาอ่ะ โอเค ใช้ อันที่เนี่ยอันที่ 4นะ ใช้ MP2 นะ เพราะเนี่ยมันจะใช้ต้านพิษอะไรได้ไงเราเดินไปจะไม่โดนพิษ เราก็ลงไปอีกด้านใต้ นี่ เขาจะอยู่ข้างๆ เห็นป่ะตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยนี่แล้วเราจะต้องเข้าไป นี่ ช้าช้ากด X1 Speed X1 ตรงนี้ก็จะได้คาถานะครับ ขอเก็บอันนี้ก่อนเก็บของก่อน เพราะเดี๋ยวจะ นี่แล้วก็มีตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะ เห็นคำว่าสำคัญนะไออันเนี้ยมันเป็น ของ เก็บก่อน ของทออะไรสักอย่าง แต่มันเป็นของ ส่งมาให้อย่างนี้ก็ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็น แร่ตัวนี้เป็นแร่ นั้นไว้ที่ไหนไว้ไหนที่นี่นะกัน ยังนะยังนะ อ๋อนี่ใช้ได้โอ้มันอ่อนกว่าของเรา ที่มีอยู่มันดีกว่านะครับ197กับ171แค่นั้นเอง นี่เราจะต้องมาคุยกับตัวนี้นะที่ เขาจ้าอะไรนะ บอกเห็นบอกว่า คุยให้พระเอกทำไมต้องออกมาวันนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็เพราะเป็นเสียงของเขาเนี่ยแหละ ถ้าอย่างนั้นมาคุย นี่บอกวันบอกเดือนด้วยนะ แล้วก็ให้ไอ้นี่เรามาให้คาถาเวท เมฆฝนมั้ง เหมือนไอ้ภาคหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ยเขาให้แต่เขาไม่ได้บอกรูปร่างมันนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เห็นป่ะอันนี้นะส่วนอันนี้เป็น ไอ้ พิน ใช่เปล่า ไม่รู้ครับแต่เก็บไว้ตรงพระเอกเนี่ย น่าได้อีกนิดนึง เนี่ยครับก็ มีเท่านี้ แล้วก็เดินออกมา แล้วก็ไปไหนต่อไม่รู้ เอาจบแค่นี้ก่อนละกัน โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับและเจอกัน คือบางที เราไม่ ขึ้นเรือไปก็เดินไปก็แค่นั้นเอง เนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวเราอ่ะเห็นว่าผมจะเอาเรือไปด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้านซ้ายอันนี้ก็แล้วแต่คน โอเคครับไปก่อนนะครับ